สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนครับผมสวนไผ่ยุสบายคือเก่าครับพี่น้อง คลิปนี้มาตอบคำตอบเอ่อ เอฟ ซี ที่ถามเขามาว่าเพิ่นเขามาคอมเมนต์ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะยอดค่ะมีหน่อ ไม้ให้เก็บทุกวันช่วงเดือนไหน หน่อไม้ออก เยอะที่สุดคะ หน่อไม้ช่วงที่ออกเยอะที่สุดก็คือ ช่วง ในฤดู ช่วงนอกฤดูเนี่ย เป็นหน่อไม้ที่ออกนอกฤดูที่เฮาบังคับครับพี่น้องผมสิเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเด้อ ช่วงที่เฮาบังคับออกนอกฤดูเนี่ย หน่อไม้สิออกหน่อย เป็นหยังหน่อไม้จังมีราคาก็เพราะว่าหน่อไม้ที่มันออกหน่อยครับพี่น้อง ออกหน่อยออก แต่ว่าเฮาอาศัยปริมาณที่เยอะ ของกอถ้าเฮาอยากได้ปริมาณที่หลายหนึ่งคือเฮาต้องปลูกให้หลายเข้าไว้ครับพี่น้อง อย่างเช่นเอ่อห้าร้อยกอ หนึ่งพันกออหย่างประมาณนี้ครับ กอหนึ่ง เอ่อหนึ่งไร่ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบกอครับพี่น้องต่อหนึ่งไร่เด้อ แล้วเฮาเฮ็ดให้ได้ เอ่อห้าร้อยกอ หรือ หนึ่งพันกอเนี่ยพี่น้องนี่จะพอเพียงต่อความต้องการของลูกค้า แม่ค้าที่สิมารับของน้ำเฮานะครับพี่น้อง เอ่อถามว่ามันพอขายบ่มันพอขายครับออกไปเรื่อยๆนี่ก็คือออกเรื่อยๆครับ แต่ว่าช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย หน่อไม้เพิ่งเริ่มทำเนี่ยเพิ่งเริ่มรดน้ำครับพี่น้อง นี่ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มรดน้ำ รดน้ำแล้วก็เพิ่งให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยหลังจากที่ให้ปุ๋ยแล้วประมาณ เอ่อสามมื้อใบเพิ่นสิเขียว ใบข้างบนสีเขียวแล้วก็รับแสงส่งพลังงานลงมาแล้วก็จังสิสร้างหน่อ ครับพี่น้อง แล้ว เอ่อหลังจากที่เฮา อ่าให้น้ำให้ปุ๋ย อ่าโดนบ่ หน่อจังสิออกอันนี้คือเป็นหน่อหลงก่อเด้อพี่น้อง หน่อหลงในฤดู เพิ่นออกออกในฤดูแบบออกบ่ทันเบิดทรงกำลังออกออกทรงปุ๊บเฮาก็ส่งน้ำปั๊บ ให้เพิ่นออกเพื่อที่สิได้ทันขาย บัดที่นี้ หลังจากที่เฮาให้น้ำให้ปุ๋ยแล้ว เอ่อประมาณ สองถึงสาม เดือนเด้อพี่น้องพฤศจิกาธันวา มกรา ประมาณฮอดมกราเนี่ยพี่น้อง ถ้านี่แหละมันมันเป็นต้นทุนที่สูงในช่วงระหว่างที่เฮาเร่งออกนอกอ่าทำนอนอกฤดู ช่วงเวลา สองถึงสาม เดือน ถ้าออกนอเร็วภายในสองเดือนก็ถือว่าเฮามีกำไรและก็โชคดี แต่ฉะนั้นเฮาก็ต้องมีความอดทนของชาวสวนไผ่ครับ สิว่าโอ้ยหดน้ำไปแล้วสองเดือนหน่อข่อยบ่ออกข่อยบ่คุ้มทุนข่อยเซาเฮ็ดซึ่งตาเพิ่นข้างล่างเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสิแตกหน่อออกมาเนี่ย เฮาหมดความอดทนก่อนเฮาได้เฮาได้เซาน้ำงดน้ำงดปุ๋ย พอเฮางดน้ำปุ๊บ ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าแล้งแล้งแบบสุดๆแล้วแป๊บเดียวแค่ สามสี่ มื้อน้ำก็สิแห้ง พอน้ำแห้งปุ๊บ บาดที่นี่เพิ่นก็สิเซาออกหน่อเพิ่นสิบ่ออกตาออกมาเลย ตาที่ออกมานี่ก็สิหด พี่น้องหดแล้วก็แข็งแล้วก็สิบ่มีหน่อให้เฮาตลอดจนกว่าจะฮอด อ่า ในฤดู จนกว่าจะถึงปลายพฤษภาหรือกลางเดือนพฤษภาจังสิมีหน่อถ้าฝนดีถ้าฝนบ่ดีก็สิบ่มี ช่วงเวลาสามเดือนถึงสองเดือนถึงสามเดือนนี่จากพฤศจิกา เอ่อพฤศจิกาธันวามกราเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เฮาต้องทนสู้หนึ่งเทิงหนาว เทิงลม เทิงความอดทนที่ว่าหน่อไม้เฮายังบ่ทันออกอ่าเฮาลงทุนบางคนที่ยังบ่มีระบบน้ำ จะต้องไปซื้อน้ำมันมาครับพี่น้อง ซื้อน้ำมันมา มาเติมเครื่องแล้วก็มาสูบมาหด กว่าจะ ได้ถึงสามเดือนนะพี่น้องคิดว่าน้ำมันร้อยหนึ่งได้หน่อยได้หลายปานใดคำนวณเอาครับพี่น้อง นี่คือผล ต้นทุนของ ผลผลิตของสวนไผ่ของเฮานั่นแหละครับ สองเดือนนี่ใส่เอาตีว่าสองมือร้อย เอาถ้าเฮ็ดขนาดแบบย่อมๆประมาณจัก เอาประมาณจักสามไร่ครับพี่น้อง สามไร่นี่สองมือร้อย เราใส่เวลาอยู่สองเดือนสองเดือนบ่แม่นว่าสองเดือนแล้วสิออกหน่อเลยเด้พี่น้อง สองเดือนนี่ยังห้าสิบห้าสิบว่าหนึ่งปุ๋ยเจ้าถึงบ่น้ำเจ้าถึงบ่ ถ้าเจ้าบ่ถึงเจ้าก็คือเพิ่มระยะเวลาในการทำหดน้ำเข้าไปอีกแล้วก็ซื้อน้ำมันมาเติมอีก แต่สำหรับ เอ่อ สำหรับ สวนไผ่อยู่สบายเฮาเนี่ยก็คือสมชื่อแหละครับพี่น้องอยู่สบายแล้ว อยู่สบายสบายอยู่แล้ว นี่คือระบบน้ำของเฮา ก็ที่เฮาใส่ระบบน้ำแบบนี้คือเป็น ระบบน้ำจากพลังงานทดแทน จากพลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้องใส่พลังงานฟรี เฮาจังบ่ได้ห่วงแล้วก็บ่ได้กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ว่าต้นทุนเฮาสิสูงสิต่ำสิแพงเฮาบ่ได้สนใจเพราะว่าเฮาใส่พลังงานฟรีอยู่แล้ว จากจักเดือนก็สร้าง แต่หลักๆประมาณถ้าผม ทำตั้งใจทำอยู่เนี่ยจากสวนไผ่เฮาตั้งใจทำอยู่นี่แต่ละปีบ่น่าจะเกินสองเดือน ในระหว่างสองเดือนนี่ถ้า เฮา เข้าใจในระบบเพิ่นแล้วหน่อเพิ่นสิบ่ขาดช่วงครับพี่น้อง ถ้าหน่อเพิ่นบ่ขาดช่วงแล้วปุ๊บเนี่ย เฮาก็สิได้เก็บผลผลิตไปขายเรื่อยๆเอามาเติมปุ๋ยแหน่เอามาเติมค่าแรงเอามาเติมพลังงานอาจจะเป็นเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นแหน่ ค่าน้ำแข็งค่า เป๊ปซี่สไปร์อิหยังเฮาอยากกินหยังเฮาก็สิได้ ต้นทุนจากหน่อตรงนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่คือหน่อตรงนี้แหละสิเป็นต้นทุน เป็นต้นทุนให้เราเฮาสร้างแล้วก็ต่อยอดต่อไปครับ แต่ถ้าเฮาเอาบ่ทันรุ่นนี้ครับพี่น้อง เฮาสิใช้ ต้นทุนที่สูง เพราะว่าเฮาต้องควักกระเป๋าอยู่ตลอด ถ้าเฮาจัดจัดแต่งบ่ทันหน่อรุ่นนี้หน่อรุ่นนี้สิเป็นต้นทุนให้เฮา ในอนาคตก็คือเฮา ก็สิบ่ได้จกกระเป๋าเจ้าของเฮาสิได้สับ เอาหน่อไม้นี่ไปขายแล้วก็ไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็มาทำงาน หินเบิดก็ไปซื้อหิน มาฝนมีดมีดเบิดก็สิได้เอาต้นทุนตัวนี้ไปซื้อมีด มาแต่งต่อแต่งลำแต่งหน่อต่อไปครับพี่น้อง ถ้าเฮาวางแผนให้ ตรงกับ เทคนิคตรงกับฤดูตรงกับระยะเวลาที่กำหนดไว้ทุกอย่างสิลงโตครับพี่น้องสำหรับสวนไผ่ของเฮาคือวิธีสร้างกำลังใจให้สวนไผ่อยู่สบายครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ